เคลียร์มั้ง
โอ้ยหนอ
เดี๋ยวก่อน
เออ เอาไปพุ่น
เอา เก็บก่อน
พุ่นนั่น
มาเก็บมา เก็บมา ต้องเหยียบให้เป็นครับต้องเหยียบให้เป็นก่อน
เออมันกลมแล้วมันหยิบยาก
เออมามา
จับยากเนาะ
เก็บมาเข้ามามานี่เออ ครับเดี๋ยว เออมามา
สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะคะ
มา มามา มามาเร็ว
วันนี้ก็มาอยู่กับเรา ช่องพายมิ่งมงคลเหมือนเดิมค่ะ
มามามา เดี๋ยวสิพาสาวน้อยให้ความสะอาดก่อนเพื่อนแห้ง
โอ้ทำความสะอาดใช่ไหม
เก็บขยะก่อน นี่เก็บได้บ่บุ
ได้ไม่ได้
ต้องเอาลงล็อกตัว
เดี๋ยวรู้กันค่ะ
เก็บมา เก็บมาเก็บ
โอ้ ใครกินแล้วไม่ทิ้งลงถังเนี่ย
เก็บมันเก็บเก็บ เก็บมา นี่เลยเก็บมา
โอ้โห
ดูนี่มามา
ฝึกครับฝึก
มามามา มาเก็บนี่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 
เออ เออ
เออเอ
เออ
อเออ มามามา มามานี่เก็บมา
วันนี้เป็นนักการนะคะ
เก็บมานี่ เก็บกันเก็บเก็บกันเก็บเก็บกัน เก็บมาเออเออมามานี่มามา
อืม
เออเก็บมาเก็บมา
ต้องเหยียบก่อนพ่อ มัน มันจับยาก นี่
มามามา เออมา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 
เออ
เออเออ
ผู้เบาหนาดัง หนาไล่
มาเก็บกัน
ไปโดนอะไรมาเนาะ
เก็บขยะสิ เก็บขยะสิเก็บขยะก่อน
อ่ะเก็บลูกเก็บ
มามามา
อืม มันต้องเหยียบก่อนเด้อพ่อ
มา มาเออมานี่เออเออ
เอาใส่ถุงลูกใส่ถุง เก่งมากครับ
มาอีก อีกอีกอีก มา มา มานี่
อืม
มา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 เอ่อ
นี เก่งเก่งเก่งครับ เก่งครับ
ไปไป เก็บมา เร็วเร็วมา นี่มามามา
อืม
มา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 เออ เสียงมาเสียงมาเสียง ครับครับเสียง ดัง
โอ้โห
เออ
คือบ่ออกทั้งก้นน้ำแน่นอเมื่อกี้นี่
ฮะ นี่พอ
<laughs>
หมดแล้วขยะเดี๋ยวพาไปเก็บขยะมานี่มา
เอาไปหาขยะเบิ้ง
มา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  เร็วเร็วมา
ผู้ใดกินบ่ฮู้จักเก็บพ่อ กินแล้วบ่ฮู้จักเก็บจักเมียนนี่ ต้องให้ลามาตามเก็บที่หลังนี่ โอ้โห
เก็บเก็บเก็บ เก็บมา
เออ
เก็บมาเออเก็บมาเก็บมาขาว เก็บขยะก่อนเก็บ
เห็นบ่นั่น
เก็บเออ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 มามา
เออเออ
เอ
เฮ้อ
อเดี๋ยวมา
อ่า
มามามา
ไปต่อครับไปต่อครับ
เร็วเร็วนี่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 
เอ้า
เร็ว
<laughs> เหม็นขี้ขี้ผู้ใดครับ
มามามา มามานี่มามา
บ่จับเลย
มามา
คือคักแท้น้อ
มานี่มามามา
ผู้บ่าวแหนมตุ่มนี่น้อ
เร็ว มามามา
สำรวจดูสิตรงไหนที่มีขยะมีอะไรก็นักการ
เก็บเลยเก็บก่อนเก็บ
จัดการเลยครับ
เก็บมาเก็บมาเก็บเก็บก่อนเก็บ เก็บก่อนเก็บเก็บขยะก่อน ไม่ต้องมาจุงมาจุ๊บหรอกเก็บขยะเออเก็บก่อน
<laughs> คุณน่ะอ่อนอ่อนอ่อน
เก็บก่อนเก็บเออเก็บ
โอ้
เก็บเออเก็บเก็บเก็บ บอเก็บก่อน
<laughs> แม่นหยังละบัดนี้
ไม่ให้หรอก
ฮะ
อะไร
ฮะ กล้วยครับ
ต้องมาตามจมูก
กล้วย
เอ้ย
<laughs> อืม
เอาเก็บเก็บเก็บเลยเก็บเก็บมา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 เออเออเก็บมา เก็บมาเออเออมามามา
เออ
เออ
เออ โอ้โห
เก็บไปเก็บมาเก็บมาเก็บมาเก็บเก็บเก็บ
กว่าจะเข้าใจกันนะคะ
เออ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 เก็บมาเก็บ
เอา
เก็บขยะก่อนเก็บก่อนขยะนั่น
เอา <laughs>
บ่
มิ่งบอกว่าลากะเมื่อยละเด้พ่อ
เก็บขยะก่อน ใกล้หมดแล้วลูกใกล้หมดแล้ว
<laughs>
ใกล้หมดแล้วเร็วเก็บ
รางวัลมาให้ผมก่อนครับ
อ่ะเก็บนะครับเก็บเออ เก็บมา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 เก็บ
นั่นนั่น
เออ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 
เอาเอา
นี่เก็บเก็บ เก็บก่อนเก็บ
บ่นแล้วเริ่มบ่นแล้วเหนื่อยไง เออต้องให้รางวัลด้วย
เก็บก่อนเก็บเออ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 มา เออ
เออ
เก่งเก่งอ่ะเก็บอีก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 
นั่น
เก็บอีกเก็บเก็บ เก็บเร็วเก็บเร็ว เก็บเออเออเออมามามาเออมามาเออเออมามาเก็บมา
เออร้องทำไมลูก
เออเก่ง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 
ห้องเฮ็ดหยัง
นี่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  เอาเก็บมา มามา เออ
เอา <laughs> เป็นอะไร ฮะ แม่เพิ่นเอิ้นหาติ โอ้
อันนี้นะเพื่อน เนาะ
เอาเอาเอา
ไปใส่
มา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  รถมาแล้วพุ่น
เก็บไปรักขวดด้วยเนี่ยเก็บขวดขายจะพามิ่งเก็บขวดขายแล้วครับมามา
<laughs>
เร็วมามา
ได้ย้อนอยู่ตัวนี่
มามาลูกคนซ่าเพื่อน มาลูกมา
ถอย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 ครับถอยเลยครับ
นี่นี่นี่ที่ตรงนี้ลูกนี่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  มาเดี๋ยวนี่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  เก็บเลยเก็บเก็บก่อนเก็บ เออเออมาเออ
เออโอ้ทั้งทำทั้งบ่นนะคะ
เก่งเหรอ อะไรร้อนเหรอโอ้ร้อน
ห่อนต้นเนาะ
มันเทศบาลนี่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 ฟัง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 
หมวกก็บ่ใส่ให้ลา
นี่นี่นี่ฟังฟังฟังเออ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 เก็บมา เก็บมาเก็บมา
เอา
เก็บมาเออเออ
<laughs>
เออเออมามาเอ อเก่งเก่งเก่งจำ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 
ใครจะมาหรือเปล่า
อันนี้นี่
คือห้องข้างอยู่
สกปรกสกปรกเก็บนี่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  นี่ถอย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 
เหยียบไว้ทำไมถอยถอย
ถอย ถอยก่อนถอยก่อนถอย
ถอยถอย
นี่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  อันนี้นะ ไม่เลยมานี่มามา
โอ้ ฮ้อนแดดครับ
ไม่เร็ว
ดำเบิดแล้วมิ่งวะ
มามามา มานี่มา มานี่มามามา มา มานี่มามา
มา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 
มา มานี่มามา มามามา
เหนื่อยแล้วครับเหนื่อยแล้ว
เก็บก่อนเก็บเก็บลูกเก็บก่อนเก็บเก็บมาเก็บเออเก็บมาเออ เออเข้าไปเออ โอเคจำจำมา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 
เอ อ จำไว้ด้วยว่าถ้าเป็นอ่าแบบนี้คือขยะนะครับ
มาเร็ว มาเร็วมามา
ขยะครับขยะ
กระป๋องกาแฟนี่ยังเกี่ยวมา นี่ก่อนมาลุกมาเนี่ยเออเออ
อืม
อืม นี่มา
จังได้อีก
กาแฟกระป๋องกาแฟนี่ นี่ เกี่ยวบ้าง
โอ้ยหนอ
เดี๋ยวก่อน
เออ เอาไปพุ่น
เอา เก็บก่อน
พุ่นนั่น
มาเก็บมา เก็บมา ต้องอย่าให้เป็นครับต้องอย่าให้เป็นก่อน
เออมันกลมแล้วมันหยิบยาก
เออมามา
จับยากเนาะ
เก็บมาเข้ามามานี่เออเก่ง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 ไปไปไป มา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 
ไปไป
มามา
พอแล้วพอแล้ว
มามา
พอแล้วครับพอแล้ว
เร็ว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 
เมื่อยแล้วตากแดดดำเบิดแล้วครับ
ขยะมีดีกว่าขยะนี่มันมีในบ้านมา เดี๋ยวเก็บขยะกันครับ อย่าเก็บขยะอย่างเดียวคลิปดี
คลิปนี้เป็นคลิปทำความสะอาดนะคะเก็บขวดเก็บขยะ
มา มามา มามาเอาเอา เอา
เดี๋ยวอีกจักหน้อยก็จะเป็นฝึกใส่บาตร
นี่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 มานี่มานี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ช่วยครับ
มานี่มา
ผมช่วยครับ
นี่มาลูกไม่ต้องไม่ต้องช่วยเป่าไปเลย
อยากอยากซอย
อ่าอ่าอ่า
ว่าด่าเพิ่น
มามา มานี่ก่อนมามามา มา มาพี่
จะซอยพ่อเปาครับ
เดี๋ยวซอยเปล่าเดี๋ยวค่อยซอยเดี๋ยวค่อยซอย
แมน
เดี๋ยวไปซอยขวดเพื่อนหน่อย
จะช่วยพ่อเปาครับผม
เอา ครับก่อนรอดิ รอรอก่อนรอก่อน
หืม
จุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เอาเอา
จุ๊บกันจุ๊บจุ๊บ
เสียง
จุ๊บกันจุ๊บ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 
บ่ถือแก้มเนาะ อีอันนี้ก็เหม็นน้ำบ่อาบ
จุ๊บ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  จุ๊บกัน
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ค่ะ
นะครับเก็บมาแล้ว
ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ครับก่อน ครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้
ขอบครับก่อน เดี๋ยวพ่อขอบครับก่อน
มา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 
นี่ก่อน ครับก่อนคร
ฝากความน่ารักัไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่จ้า
บ ครับเสียงก่อน ครับเสียงครับครับเสียงครับครับเสียงไว้ครับ
สวัสดีค่ะ